อ่ะคุณโบ
ระวังนะคะสีชมพูลองโดนลองกล้องนะคะ
แชร์กันหนักมากเลย
คุณโบเป็นไงคะกับหลายคนมองว่า เราเหมาะสมกับการที่ได้รับบทเป็นสโนไวท์
เป็นสโนไวท์ที่สุด
โห โห
เราได้เห็นข่าวรู้สึกไง
คือเห็นข่าวแล้วก็แบบถามจริงแต่เราก็สวยจริงแหละ
เขารู้สึกไงบางคนบอกว่าต้องเป็นเรา
มันเป็นเราไม่ได้ มันเป็นเราเป็นไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า เขาก็ตั้งมาไว้แล้วตัวคุณต้นฉบับเขาเองเขาก็แบบว่าเสียงคือโหดมากคือถ้าได้ฟังจริงๆอะเสียงเขาโหดมากจริงๆเพราะหนูก็คือแค่ตอนพากย์อะค่ะเราก็รู้สึกว่า โหเราจะไปได้ถึงเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นแบบเสียงเขาจะใสมากๆอย่างเงี้ยของเราจะติดห้าวนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนชมว่าเราครบเครื่อง
อันนั้นก็จริง
หลักฐานจะฟ้อง
สหายฟ้อง <laughs> คือคนเราอะสวยคนละแบบอยู่แล้วแต่เรื่องสโนไวท์ในเวอร์ชันเนี้ยเขาทำให้คนเห็นว่า คนเราไม่จำเป็นต้องมองกันที่ภายนอกอะค่ะคือคุณเรเชลเองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากๆอยู่แล้วเนาะด้วยอะไรหลายๆอย่างแต่เรื่องนี้เขาจะเน้นมองที่ว่ามีสวยจากภายในสู่ภายนอกด้วยนิสัยก็ดีหน้าตาก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่นั้น
ที่จริงโบคิดว่ามันจะดังไกลเป็นของบราซิลเลยนะ ตอนนั้นที่มันเป็นงานแกน
หนูไม่คิดเพราะตอนนั้นก็แค่รู้สึกว่าแค่คนไทยด้วยกันเองแบบ support กันเองก็โอเคมากๆแล้วค่ะ
อย่างตอนนี้พอคนหลายคนบอกว่าอยากให้โบไป cast โดยที่แบบว่าหน้าก็ได้ทรงผมก็ดีร้องเพลงก็ผ่าน จริง
น่าจะผ่านไทยแต่ไม่ผ่านตม.ต่างประเทศ
เอาตามองไม่ได้เหรอ
เราลองไม่ได้
รู้สึกไงที่แบบคนบอกต้องไป cast แล้วแหละ
ดีใจค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่ให้ความคาดหวังแต่โอ้ห่างไกลกันเหลือเกิน
เล็งเห็น
แต่ว่า
มันไกลเกิน
จากใจลึกๆแล้วเราแบบถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสเนี้ย
พี่ พูดกันเองยังไม่รู้เรื่องเลยจะให้ไป speak English not good นะ
แต่เรารู้สึกดีใช่ไหมที่เพจต่างประเทศเขา spoil เราขนาดนั้นว่า
รู้สึกดีอยู่แล้วที่เขาชื่นชมแต่ก็ไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยเน่าแล้ว แมงวันตอม
ทำไมเรากดดันหรือว่ายังไงโบ
ไม่ได้กดดันค่ะแค่รู้สึกว่า คุณตัวต้นฉบับเองเขาทำได้ดีมากๆใช่แล้วก็ แล้วเราเป็นในฐานะนักแสดงเนี่ยเรามองว่าตัวเขาเองก็มาในเวอร์ชั่นที่เป็นค่อนข้างใหม่แล้วก็ค่อนข้างปัจจุบันด้วยแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่าการที่เขาเป็นนักแสดงในเรื่องนี้แล้วมันไม่เหมาะสมหนูว่าเหมาะสมกับเขาแล้วนะเพราะว่าเสียงดีมาก
จริง จริงมีแอบคิดไหมว่าถ้าเกิดเป็นเรามันจะเป็นยังไง
โอ้สโนไวท์น่าจะเป็น
แกนนำ
ภาคอีสาน
อ๋อถ้าจีบไปทางนั้นอาจจะรับเล่น
อาจจะรับมาภาคไทยอย่างเงี้ย
ทำยังไงทำได้
ฮะ
ทำได้
ตามที่อีสานยังไงถ้าเป็นสโนไวท์ไหมครับอีสาน
อีสานจะเป็น inner สโนไวท์ที่พากมา
เมมดมาแล้ว
ทาสิพอที่มากค่ะทาจนพอที่มาก
โบรู้สึกไงว่าพอเสร็จแล้วมันก็เลยลามมาถึงที่ช่างแต่งหน้าที่ช่างทำผมบอกว่าทำถึงทำดีทำเหมือน
ทุกวันนี้นางโดนล้ออยู่นะ
ทำยังไงอ่ะ
คือถ้าหนูมีลูกแล้วลูกบวชหนูก็ยังล้ออยู่ว่าโหนี่มันช่างไทยดังไกลฮอลลีวูดเลยนะ
เออ
ทุกวันนี้นางก็แบบ อย่าพูดเลย
ไม่มีคิวแล้วเหรอตอนนี้เหรอ
โอ้นี่เขาไม่ให้คิวหนูแล้วนะ ยายแม็กกับยายอะไรนะผักหอม
ใช่ อ่ะรู้สึกไงขอบคุณที่เขาเลือกเราหมายถึง
แล้วอย่าง
ก็
ว่าที่เขาตัดสินเราอ่ะ
ตอนแรกอ่ะหนูอ่ะ หนูไม่ค่อยชอบ cast งานเนาะเพราะว่าเวลา cast งานมันพอเราไม่ได้เราก็จะรู้สึกเสียใจแต่คราวนี้เหมือนแบบมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่อยากทำก็เลยลองไป cast ค่ะ วันที่ไป cast แค่ได้ฟังเพลงเท่านั้นแหละหนูก็บอก น้องผู้จัดการเลยว่า กลับเลยไหม ยากมากมันยากมากๆแล้วก็เราก็รู้แล้วแหละว่ามีคนอื่นๆมา cast ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคนอื่นก็เหมาะสมเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็เลยแบบพยายามให้เต็มที่แหละค่ะครูเขาก็เหมือนแบบเค้นให้เราด้วยอะเลนเสียงพอได้พอตรงกับตัวคุณเรเชลอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะได้เข้ารอบไปตอนกว่าจะได้เข้ารอบก็ หนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ฟังเพลงก่อนห้ามเอาเพลงกลับบ้านแล้วก็ฟังตรงนั้นภาคตรงนั้นทุกอย่างคือใหม่ 100% เรามาเริ่มใหม่ข้างหน้านั้นเลย
เออ
อย่าง
อ่ะ
อเล็กเขาก็บอกว่าแบบเรามาพากย์เสียงให้เขาฟังบ่อยๆยังไงซิเดี๋ยวซ้อมหน่อยสมมติอเล็กเป็นอเล็ก
ใช่
ตอนพี่อเล็ก
เหมือนบอกว่าพี่เล็กวันนี้ไปอัดอันนี้มายากมากเลยแต่ว่ามีอันนึงน่ารักมากเลยที่มันร้องว่าอะไรนะ จงผิวปากทำงานอะไรเนี่ยน่ารักแต่ก็จะแบบอุ้ยอย่างเงี้ย
อุ้ยเมื่อกี้ร้องนิดนึงก็ได้แล้วนะ
ได้
ของก็ภาคไงดูรู้ใครก็ต้องได้ดิเอาเป็นไงบ้าง
อุ้ย
อีกเรื่องนึงอย่างเรื่องพี่อเล็กเขาบอกว่าเขาติดคำพูดโบมา
อ่า ล่าสุดคือ
ห้ามหั่น
ไม่ใช่หนู เขาโอ้
เขาบอกว่าเล่นละครห้ามหั่น
เขาบอกอยู่กับโบมากมาเลยเป็นห้ามหั่น
พอเหรอ คือเขาอะอันเนี้ยจากที่หนูได้รับสารมาจากเขานะคือเขาไม่ได้ติดมาจากหนู เขาเป็นแบบนั้นเองแล้วก็สิ่งที่เขาเคยที่พูดคำนั้นออกมาเพราะว่าพี่อ่ำ คุณพ่ออ่ำอมรินทร์เขาก็พูดเล่นกันในกองว่าแบบว่าละครนี้เป็นละคร
ห้ามหั่น
ทำหัน นั่นแหละนะฮะ ลำหุม
เออ
แล้วก็
อะไรนะ
หันลำหุม
เออ
แล้วก็ on air ในฟิตเนส หนูก็แบบ พ่อเขาก็จะพูดอะไรประมาณนี้เนี่ยจนนักแสดงหลายๆท่านก็ติดกันมาตอนโปรโมทละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
รู้สึกไงบ้างที่เขาให้เครดิตเราขนาดนี้
เออ
มันเป็นเรื่องราวดีๆ
ว่ามาจากเราเลยติดจากเรา
ใช่ปะค่ะ
มันก็เริ่มมาจากคำว่าดอยแหละเนาะ
เออ
หลังจากนั้นก็ยาวเลยดอยก็สูงขึ้นเรื่อยๆเลย หลังๆดอยเริ่มลงต่ำละ
ขอบคุณ
จริงๆอยู่กันด้วยกันมีภาษาอย่างนี้บ่อยภาษาที่มันแบบสับแสลงอ่ะ
เล่น
บ่อยอะค่ะ ก็จริง ๆ ก็อยู่กันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าคุยคบกันแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่กันไปแล้วค่ะ
แต่อาจจะต้องมี limit ไว้ว่าแบบเฮ้ยบางทีมันเล่นเกิน
กลัวหลุดไหมในที่สาธารณะเวลาแบบว่า
มันหลุดแบบเราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวแล้วนะตอนนี้
คนน่าจะชิน
มันหลุดไปแล้ว
แสดงว่าหลุดบ่อย
บ่อยค่ะ
แต่ว่าทุกคนก็น่าจะชินแล้ว
หนูว่าคนน่าจะรู้จักตัวตนเราประมาณนึงแล้วค่ะว่า นักแสดงก็คือคนแหละเธอ มันก็มีหลุดบ้าง
ก็แจ้งให้ทราบว่าอย่าคาดหวังว่าฉันจะต้องแบบว่า
ใช่อยากเห็นนักแสดงเรียบร้อยก็ไปดูคนอื่นนะฮะ ฝั่งนี้เราเป็นตัวของตัวเองไปแล้ว สบายๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ